อมตะที่เก้าทำไมถึงไปนานนักล่ะ มู่หลงเซี่ยดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ค่อยพอใจนะ ถือว่าเป็นเกียรติของพวกเจ้ายิ่งนักที่ทำให้ข้าหยิบยืมสมบัติชิ้นนี้ขึ้นมาใช้ เออ มหาศาสตราวุธระดับราชัน เจ้าครอบครองมันได้ตั้งแต่เมื่อใดกัน มันคือสมบัติที่สำคัญ พวกเราใช้ความพยายามอย่างหนักกว่าจะได้มันมา พวกเจ้าคงคิดไม่ถึงสินะ ว่าพวกเราจะได้ครอบครองมหาศาสตราวุธระดับชั้นราชัน ฮ่าฮ่า ตอนนี้พวกเราก็มีมหาศาสตราวุธระดับชั้นราชันอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกชิ้น สำนักมารรัตติกาลได้ล่มสลายหายไปแล้ว หมู่เกาะสังหารอมตะเป็นผู้ครอบครองดินแดนทะเลตะวันออกอย่างแท้จริง ข้าจะฆ่าเจ้า หล่นหาที่ตายนักนะ เออ เออ นี่มัน พลังจากค่ายกลพิฆาตมาร ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่รูปแบบที่สมบูรณ์ก็ตามทีเถอะ ทิศทางตรงนั้นคือตำแหน่งของอมตะที่เก้านี่ หรือว่า ฮึบ คาดไม่ถึงเลยว่าอมตะที่เก้าจะเสียท่าเช่นนี้